โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ ซึ่งคลิปวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Alone กันนั่นเองนะครับ จุดเค เอาล่ะเราก็ตัดเข้ามาตัว map กันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นคนเดียวก็ตามชื่อ map เลยว่า map มันแปลว่าเออแบบว่าอยู่คนเดียวหรือว่าแบบว่าตามลำพังอะไรอย่างนี้แบบคืออยู่คนเดียวเออมัน map ที่ว่า Alone นะครับก็เราก็จะมาแบบว่าเล่นคนเดียวตามชื่อ map เลยละกันนะครับนะโอเคนะครับจัดไปก็ได้ข่าวแบบนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ map ที่มีอะไรนะไอ้คล้ายๆ แมพ door เอาล่ะก็ไม่พูดมากทำเพลงนะครับ มีเล่นกันสามคน สองคน โอ้ยมาโซโล่ฮ่าฮ่าโซโล่ไปเลยน้องเอ้ยลืมเปิดเสียงเกมไม่ได้ไม่ได้ต้องเปิดเสียงเกม เปิดเสียงเกมแป๊บ มาจับมาดิมันจะแน่กันไหนกันเชียวมา โอ้คล้ายๆ map อ๋อเหมือนอ๋อคล้ายๆแมพ door เลย
เหมือนกันเป๊ะ
เอาเงินมาซื้อของได้ ซึ่งกูไม่มีตังค์นะครับ ออกไงเนี่ย โอ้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 โห เสียงโทรศัพท์โคตรดังเลยเชี่ย อ้าวครับครับใครโทรมาครับเนี่ยครับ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 โอ้ยเพิ่งตื่นปวดหัวชิบหายเลยโทรมาทำเชี่ยเนี่ยเจ้าหนี้อีกแล้วเหรอ ครับ ไม่มีตังค์คืนครับไม่มีตังค์ครับเดี๋ยวไว้ก่อนครับไว้ก่อนครับขอขอโอกาสหน้าครับไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์บอกว่าไม่มีตังค์ไง
Carefully, kid.
มันพูดอะไรไม่เข้าใจ
Turn on the generator soon.
ไม่ ไม่มีไม่มี
That's in the basement.
ไม่มีซับเลยเกมเนี้ย เอ้าอะไรอ่ะอยู่ดีวางสายโอเค โอเคบอย เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อมียายา เก็บของซ้ำไม่ได้หรือไม่ได้ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรนะ อะไรเนี่ยตังเหรอ แสบๆเลย แล้วก็ช็อกโกแลตใครมันเก็บช็อกโกแลตมาที่นี่วะ โอ้โอเคนะครับ เอ่อ เราต้องค้นทุกๆเก๊ะนะครับเพื่อจะเอาตังค์นะ อ๋อ ย่อได้ด้วยนะเนี่ยเพิ่งรู้ หลบเตียงได้หรือเปล่าหลบเตียงได้ไหมหลบเตียงไม่ได้เหรอ ไม่มีแต่ภาพเป็นแผลเว้ย โอ้เก็บได้แค่อันเดียว คิดไปคิดมาเนี่ยผมน่าจะชวนเพื่อนมาแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ มาเล่นโซนมาเล่นคนเดียวก็ได้นะ อันนี้คืออะไรอะ่ะ เหมือนจะเป็นแบตเตอรี่ อ๋อเป็นขวดยานะครับโอเค ให้ดับไปข้างนอกนะใช่ไหม เฮ้ยจุ๊บจะเข้ามาแล้วเว้ยกลัวอ้าวไม่มีเหรอโถรู้มี อ่ะมายาดีปิดได้แล้วกัน เอาปิดโอเค คนดีจริงๆเลย แต่เราจะตรงไปเลี้ยวซ้ายดีเหรอเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วกันนะ มีเข้ามาด้วยเอากลัว จ๊ะเอ๋ โอเคเคลียร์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 ขโมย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  เคลียร์เคลียร์เคลียร์ <laughs> เล่นเล่น map door กูก็โจรเล่นแบบนี้กูก็โจร เออสุดท้ายกูเป็นโจรอีกแล้ว เฮ้ยไฟฉายเยี่ยมบวย มีแบตไหมเนี่ยเอ้ยมีแบตด้วยงั้นไม่ใช้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เอ่อวิ่งไม่เสียมานาใช่ไหมอ๋อเนี่ยมีมานานี่หว่าโถดูว่ามีมานาโอเค ก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับอาจจะบอกว่าเออเออหน่อยเพราะว่าผมไม่เคยเล่นจริงนะจะแบบมั่วๆซั่วๆหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเราควรทำอะไรแต่ว่าที่รู้คือเก็บตังค์ เฮ้ยทำอะไรอะหลอดไฟกี่บาทรู้ป่ะเนี่ย เฮ้ย ใช้จ่ายด้วยนะใช้ด้วยนะราคาแพงนะ โอ้ไม่ไหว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  ทำของพังแล้วก็แบบโอ้ไม่รับผิดชอบด้วย จบแล้วจบแล้วจบแล้วไม่ไหวเลย <laughs> โอ้ตังค์เยอะแยะเลย เฮ้ยไฟฉายอันนึงเก็บเก็บซ้อนได้ไหม มันนี้เก็บซ้อนไม่ได้นะครับช่างมันเถอะนะฮะ ขวาร้ายซ้ายอับปีไปขวาแล้วกันนะครับอุ้ยเก๊ะอุ้ย ฮัลโหล my friend เสียงใคร ใช้น่าจะหูแว่วไปเองเฮียตกใจเสียงเก๊ก เฮ้ยแม่กูเริ่มหลอนแล้วนะ โอ้โห โอ้เมื่อกี้อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ แม่งเอ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> โอเคเราควรลงข้างล่างใช่ไหม อ๋อเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้หมดหมดแต่ acting <laughs> อ๋อต้องไปหาไอ้นี่มาเหรอ เอ่อที่งัดใช่ไหมโอเคโอเค เดี๋ยวจะไปลองหาแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่น เก็บตังก่อน อ้าว ขโมยไม่ได้เออ เดี๋ยวเอ้ย โอ้เลือดหายอย่างเงี้ยเอ้ยกินช็อกโกแลตได้ไหม อืม โอ้ช็อกโกแลต <laughs> โอ้ช็อกโกแลตนี่เป็นการเพิ่มมานาหรือไงเนี่ย อุ้ย ไม่น่าขึ้นเลยบนเนี่ย แต่ขึ้นก็ได้มั้งคงไม่มีอะไรใช่ไหม เจ๊เอบีบี อยากมาด้วย เวทะ <gasps> โอเค อ๋อ เราเอาค้อนไปทุบเหรอ ใช่ไหมไม้เราไปทุบไอ้ข้าง อย่าเข้ามาแล้วเว้ย อย่าเข้ามาแล้วเว้ย มีค้อนนะ ทุบผมแบะไอ้นะมันเข้ามาเลยน้องรู้จักปอทอกระดอกอ่ะ อย่าผวนนะ โอเค ปลอดภัยครับสถานการณ์โอเคครับ ไม่มีก็เบลอ เอาล่ะสถานการณ์ปกติดีครับ ไม่มีอะไร เอ่อ ผิดปกตินะครับ แค่เจ้าของบ้านไม่จ่ายค่าไฟเฉยๆนะครับ เดี๋ยวนะ ปิดไฟ โอเค เดี๋ยวประตูไหนวะ อยากมาแล้วเว้ย โอ้โห เป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ น่าอะไรอะเดี๋ยวมองไม่ชัด จอกูมืด <laughs> อ๋อเหมือนเป็นถังอะไรอย่าง เอ้ย ไม้ร่วง เก็บไม้แป๊บ เจ๊ ซ้าย เคลียร์ ขวาเคลียร์ ปลอดภัย โดได้ ขโมย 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 เคลียร์ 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 ขโมย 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 สายไฟใหม่อะเอ้ย ไม่ใช่สายไฟ เอ้ย มัน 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 มันทิ้งไงอะทุกคน มันกดซ้ำมันแล้วมันกดไอ้นี่ไงอะ ผมอยากทิ้งของไอ้เนี่ย มัน มันไปฉายมันจะหมดแล้วอะแป๊บนึงนะ หรือว่าลองใช้หมดอะ ไม่อยากใช้หมดอะ อยากเปลี่ยนอะ กดอะไรเปลี่ยนเนี่ย เอาอยากเก็บไปฉายใหม่อะ มันเก็บไงอะ มันทิ้งไงก่อน <laughs> เชื่อเสียงคีย์บอร์ดกดอย่างมั่ว นะครับ โอ้ตังตังตัง ช็อกโกแลต เอาเก็บไม่ได้เหรอ เก็บไม่ได้เหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวรอไฟฉายหมดก่อนละกันนะครับ ใครรู้รู้ ใครรู้วิธีเปิดกระเป๋า อะไรอะ ไม่ได้อะ เดี๋ยวรอก่อนละกันนะ เออ มันทิ้งไฟฉายยังไงอะ ผมทิ้งไฟฉายไม่เป็น กดลบบนคีย์บอร์ดก็ไม่ได้อะ กดอะไรอะ เอาล่ะ เอาล่ะช่างมันเถอะนะครับ เราก็ต่อให้แบบว่าไม่ต้องมีไฟฉายก็พอแล้ว เข้ามาเลย กูเข้ามาเลย มึงเข้ามา ไม่ได้กลัวหรอก แต่ก็ไม่มีไฟฉายก็มันก็จะแบบว่า เอิม หน่อยหน้า เฮ้ย เดี๋ยว ลงได้ด้วยเหรอ ไม่ดีกว่าเรียกว่าเป็นบันได อ๋อ โอเค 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 แมปก็ไม่เท่าไหร่นะ ซ้ายเคลียร์ ขวาเคลียร์ ขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้ายแล้วกันนะครับ ขวาเคลียร์ สถานการณ์โอเคไม่ได้พลาด ซ้ายนะครับ โอเคหลังกล่องมาเลยไหม หลังกล่องเคลียร์ไม่มีใครซ่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นที่ <laughs> ไม่ใช่แล้วบทบทไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอาล่ะสถานการณ์ปลอดภัย ในห้องในห้องเลยแหละทางขวามีห้องห้องนึง ขอเข้าไปเช็คก่อน นี่หุ่นเหรอเนี่ย มึงอย่าขยับหน้านะถ้ามึงถ้ามึงขยับหน้าเนี่ยกูตกใจจริงนะบอกก่อน เอาละเอาละสถานการณ์เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นนะครับนอกจากการที่กูไฟฉายไม่มีถ่านนะครับซึ่งกูไม่รู้ทิ้งไงนะ กด spacebar ก็ทิ้งไม่ได้นะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าเออคนทำเขา มันเปิดกระเป๋ายังไงกูเปิดกระเป๋าหรือมันหรือมันไม่มีกระเป๋ากูก็ไม่รู้นะครับ ช่างมันเถอะนะครับวันนี้มีกับดักนะครับไม่รู้ว่าเหยียบได้หรือเปล่านะลงด้วยกันนะโอเคครับเหยียบได้นะครับปลอดภัยนะ ก็ต้องขออภัยคนดูด้วยที่ว่าอาจจะมึนเพราะว่าผมเก็บไฟฉายไม่เป็นนะครับนะเออไม่รู้ว่าเปลี่ยนไฟฉาย โอเค โอเค เอาล่ะห้องนี้ปลอดภัยเคลียร์เรากลับไปที่เดิม ซึ่งที่เดิมกูอยู่ไหน นั่นสินะ ห้องเดิมกูอยู่ไหนเนี่ย วันนี้เข้าได้เปล่า วันนี้เข้าไม่ได้นะครับ ซ้าย เคลียร์ ขวาเคลียร์ โอเค สถานการณ์ปลอดภัย เอาล่ะไปห้องแยกห้องสองทางมีตรงกับทางขวาไปทางขวาก่อนละกันนะมันใกล้ดี เออหลอกควายให้มีเฮียเลย เอาล่ะไปข้างหน้าต่อ นี่คืออะไรเนี่ยเหมือนเป็นแท่นบูชาอะไร อ่ะอ่ะอ่ะฮะ แท่นอะไรอ่ะ หัวใจกูจะวายตาย <laughs> เอาล่ะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ ใครที่อยากเล่นก็ผมก็จะแปะลิงก์แบบนี้ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกรูไอ้น้องรัก